Things decay, but I stay the same. Silence lets me listen to everything in the world.
อ่ะไม่ต้องงงค่ะ คุณแม่มาจุติแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงก็จะมาบอกนะคะว่ากิจกรรมของคุณแม่อะเล่นยังไงบ้างเผื่อน้องๆบางคนอาจจะงงนะคลิปนี้พี่หญิงก็จะแบบรวมๆคลิปมาเสิร์ฟในจุกๆเดียวดูกันยาวๆไปเลยว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง แรกเลย กิจกรรมนางจะเป็นแบบสุ่มนะทุกคนย้ำว่าแบบสุ่ม ใครดวงดีก็คือไม่ได้เหมา ใครดวงไม่ดีก็คือเหมาทั้งนอกและใน อันดับแรกเลยค่ะ มันจะมีดอกไม้สีชมพูข้างในเห็นปะ มันจะมีของรางวัลทั้งหมด 6 อย่าง เราจะต้องสุ่มให้ได้ดอกไม้สีชมพู ย้ำว่าดอกไม้สีชมพูเพื่อที่จะเอามาสุ่มวงนอก ซึ่งตัวของอีวงนอกไม่ใช่ว่าจะได้ง่าย ๆ นะ ได้ดอกไม้สีชมพูวงในมาแล้ว เอามาด้านนอก มันก็จะมีให้สุ่มอีก 6 อย่าง ซึ่งถ้าสมมุติเราดวงไม่ดีเหมาด้านในเสร็จ เราก็ต้องมาเหมาด้านนอกต่อ ถ้าเราได้แล้วก็จะขึ้นรูปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของ Valorpass ซีซั่นถัดไปนะคะ ตัวแรกนะคะเลเวล1เลยเราจะได้ในส่วนของสกัดนะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ นี่เป็นไงเป็นไงตะมุตะมิน่ารักละสิ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเวเรสนะคะ เมื่อเราเลเวล 20 เราก็จะได้เวเรสมาครอบครอง ซึ่งพี่หญิงคิดว่า skin มันน่าจะแบบโปโปหรือว่าแบบอาจจะแบบเปิดเผยก่อนนี้อะแบบ skin นี้เลยที่เขาออกแบบให้ดู นี่แกฉันไปเจอใน Facebook นะ ไม่รู้ว่าเฟซใครฉันก็จำไม่ได้เนี่ยเขาออกแบบโคตรสวย ฉันละอยากได้แบบนี้ย่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้อยู่ละกันต้นฉบับมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับ staff ที่อยู่ริมสระน้ำอ่ะตัวเอง ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาดูในส่วนของ Effect Skill นะคะ ไม่มีอะไรตินะทุกคน Effect Skill อ่ะ สวยมากมีละอองน้ำด้วย ยิ่งตอน Budding Kiss น่ะ ทุกคนดูดิปึ๊บ เห็นสีได้อย่างชัดเจน พี่หญิงว่ามันเหมือนฟุตบอลโลกของอาญาคิวเลนน่ะ ถ้าไปอยู่ในทีมเดียวกันน่ะ พี่หญิงคิดว่าเหมือนทีมเดียวกันเลยนะ จริงเหมือนเข้าพร้อมกันเลยอ่ะน่ะ ทุกคนดูเห็นปะสีเหมือนกันเลยสีน้ำเงินแบบสีฟ้า ในส่วนของเลเวล 60 นะคะ ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากทรอนของเราก็น่าจะมีซิกแพคไม่เห็นบ้างแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ น้องๆบอกแล้วพี่หญิงจะโวยวายเพื่อก็อยากได้แบบซิกแพคอะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนนี้ก็เอาก็ได้ ในส่วนของการปรับสมดุลก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พี่เทนโดน nerf นะคะ ตอนที่เทนไถไปอ่ะจังหวะศัตรูลอยขึ้นน่ะทุกคน stun จาก 1 วิประมาณเป็นแค่ 0.75 ถ้าออกรองเท้ากัน CC มาก็ stun แค่นิดเดียวพี่หญิงลองแล้ว ในส่วนแม่นางเตียวเซียนก็ไม่มีอะไรมากเช่นกันค่ะ skill 1โดน buff damage ต้นเกมแรงขึ้น 100 นะคะ ในส่วน skill ที่ 3 เมื่อเราใช้ ulti นะคะ จะมีเกราะ 300 ปรับใหม่เป็น 600 ก็เรียกได้ว่านางจะถึกขึ้นประมาณนี้ ในส่วนของพี่ซิลของเราก็โดน nerf นะคะ skill 2โล ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่หญิงไม่เคยเห็นใครเล่นเยอะนะแบบอยู่ดีๆซิลก็โดน nerf อะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็โดน nerf เรื่องโล่นิดเดียว ไม่นิดดีจาก 0.75 หรือ 0.5 เอง แถม damage แบบเขาเรียกอะไรวะ โล่จาก late game เหลือแค่ 50 อ่ะ ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคค่ะ การปรับคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนมากมาดูค่ะจุ๊บจุ๊บ bye.